สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่านและกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิตท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ คำสอนของผู้นำในคำสอนที่ 27 ให้อดทนต่อการยั่วเย้า ของ ศัตรูหรือฝ่ายตรงกันข้าม สุภาษิตบทที่ 27 ข้อที่ 3 บอกว่าหินก็หนักทรายก็หนักแต่การยั่วโมโหของคนโง่หนักยิ่งกว่าทั้งสองอย่างนั้นเพราะโดยปกติแล้วนะครับหินเนี่ยเป็นวัตถุที่หนักมากทรายก็เหมือนกันถ้ายิ่งเจอทรายที่โดนน้ำนะครับโอ้โหนั่นยิ่งหนักมากๆเลยนะคนโง่หรือคนที่นิสัยไม่ดียั่วโมโหเราก็เป็นแบบนั้นมันทำให้หนักทำให้ทุกข์หรือพูดอีกคำพูดหนึ่งก็คือว่ามันทำให้ชีวิตหนักผิดปกติหนักเกินปกติก็คืออารมณ์มันกดดันเกินที่จะรับได้เกินที่จะรับไหวดังนั้นท่านต้องนำมันไปที่กางเขนนะทุกคำพูดทุกการกระทำที่ยั่วเย้าเราคำว่าโง่ในตรงนี้ก็ได้อธิบายแล้วนะครับว่าพระธรรมสุภาษิตเมื่อพูดถึงคนโง่คือคนที่ปฏิเสธคำสั่งสอนคนที่ไม่ได้เดินในแบบแผนของพระเจ้าคนที่มีความชั่วร้ายการประพฤติผิดถ้าเจอคนเหล่านี้ยั่วเย้านะมันยิ่งทำให้เราเนี่ยชีวิตมันหนักหนักใจหนักกายนะหนักกายคือจะตอบโต้ก็ทำไม่ได้นะหนักใจคือมันทุกข์ใจมันแค้นจิตวิญญาณก็หนักหน่วงเพราะว่ามันทำให้เราไม่สามารถอธิษฐานพระคัมภีร์ได้นะมันมีคนมาด่าเราแบบนี้ในตรงนี้จึงบอกว่าชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับอย่าไปทำให้ใครโมโหอย่าไปยั่วใครพระคัมภีร์บอกว่าบิดามารดาก็อย่าไปยั่วบุตรลูกเราอาจจะทำผิดพลาดมีจุดอ่อนก็อย่าไปยั่วลูกหรือลูกก็อย่าไปยั่วพ่อแม่นะไปทำให้พ่อแม่อารมณ์เสียหรือกวนเนี่ยทำให้พ่อแม่อารมณ์เสียอันนี้ก็ไม่ถูกอีกก็หนุนใจท่านนะครับว่าต้องระวังถ้ารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะยั่วคนโง่คนชั่วจะทำให้คุณอารมณ์เสียต้องนิ่งมั่นคงยิ่งนิ่งเท่าไหร่นะครับเป็นการตอบโต้ที่รุนแรงที่สุดเพราะโดยปกติคนที่ยั่วเราคนที่ทำร้ายเราเนี่ยเขาหวังจะให้เราตอบโต้แล้วเขาก็จะได้ทำหนักกว่าเดิมแต่ถ้าเรานิ่งนะครับปล่อยให้เขาทรมานใจเขาไปเองดีที่สุดแล้วข้อที่ 4 ก็บอกว่าความโกรธนั้นโหดร้ายและโทสะนั้นท่วมท้นแต่ใครเล่าจะทนเผชิญความริษยาได้ตรงนี้ก็ ได้อธิบายถึงความโกรธนั้นมันเป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก เพราะว่าเมื่อมีความโกรธก็มีความเกลียด เมื่อมีความเกลียดเนี่ยก็ทำให้มีการวางแผนและทำร้ายในตรงนี้บอกว่าโทสะนั้นก็ท่วมท้นมันเหมือนน้ำนะครับที่ไหล เหมือนน้ำที่ไหลจากเขื่อนหรือว่าน้ำที่ไหลออกจากแก้วเนี่ยมันท่วมท้นออกมาแต่ใครเล่าจะทนเผชิญความอิจฉาริษยาได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากแรงอิจฉาแรงริษยาทั้งสิ้นพระเจ้าเนี่ยไม่เคยล่อลวงใครให้หลงแต่กิเลสของมนุษย์แหละเป็นตัวที่ล่อลวงตัวเองให้หลงของประทานอันดีเลิศที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าไม่เอาคืนแต่เราเนี่ยต้องรู้และรักษาไว้ในตรงนี้ก็จึงหนุนใจท่านทั้งหลายนะครับว่าพระคัมภีร์บอกว่าโกรธเนี่ยก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปและอย่าให้ถึงตะวันตกดินด้วยถ้าหลังตะวันตกดินแล้วนะครับมันเอาไปคิดเอาไปฝันเอาไปคำนึงมันเปิดช่องทางให้มาได้โกรธได้แต่อย่าทำบาปและอย่าเปิดโอกาสให้มาแล้วกันเราเป็นมนุษย์เราโกรธได้นะครับถ้าเห็นคนทำผิดคนทำไม่ถูกต้องอารมณ์โกรธเกิดขึ้นเนี่ยใช้ได้แต่ถ้าเห็นคนทำผิดคนทำไม่ถูกคุณไม่โกรธคุณเฉยๆนะครับจิตวิญญาณคุณมีปัญหาละจิตใต้สำนึกมีปัญหาละเพราะทำไมครับเพราะคนทำผิดเราไม่โกรธเราเฉยๆเนี่ยหมายความว่าเราเห็นด้วยนะมโนธรรมเราตายไปแล้วนะครับจึงจำเป็นมากที่ต้องคอยเช็คมโนธรรมตัวเองผ่านพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเกลียดในสิ่งที่พระเจ้าเกลียดรักในสิ่งที่พระเจ้ารักก็หนุนใจท่านว่าโกรธแต่ไม่ทำบาปอย่าให้ถึงตะวันตกดินและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่ทำให้เราโกรธนั้นเป็นคนชั่วเป็นคนไม่ดีอย่าเต้นตามเพลงที่เขาเล่นและก็ร้องถ้าพี่น้องจะทรมานใจมารซาตานนะครับท่านต้องนมัสการเยอะๆแต่ท่านจะทรมานใจศัตรูของท่านนะครับท่านต้องนิ่งสงบให้เขาดิ้นให้เขา วิ่งเขาเองเขาจะไม่สามารถทำร้ายเราได้
คำสอนของผู้นำคำสอนที่ 28 ให้รักษามิตรไว้ให้ดี
มิตรสหายเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าในชีวิตของเรานั้นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับจะมี network ที่กว้างใหญ่มิตรสหายช่วยกันได้ดีมากและมิตรสหายนี้เองนะครับก็เป็นกุญแจหนึ่งทำให้เราล่มจมหรือทำให้เราเจริญก็ได้เจอเพื่อนที่ดีเนี่ยทำให้เราก้าวหน้าเจริญเป็นผู้ใหญ่เจอเพื่อนไม่ดีขึ้นมานะครับเขาไม่เพียงแต่ดึงดูดพลังงานของเรานะครับยังดึงดูดเงินดึงดูดความสุข ยุ่งเลยนะเจอเพื่อนที่ไม่ดีดังนั้นการมีเพื่อนดีสำคัญมากเหมือนกับดาวิดได้เพื่อนเป็นโยนาธานดีมากโยนาธานนะคิดถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตดาวิดเป็นหลักเลยนะครับได้เพื่อนที่ดีในข้อที่5ก็บอกว่าตักเตือนอย่างเปิดเผยยังดีกว่าซ่อนคำเตือนไว้ด้วยความรักในตรงนี้ก็เราบอกว่าถ้าเรามีเพื่อนฝูงหรือมีคนใกล้ชิดขอให้ตักเตือนอย่างเปิดเผยดีกว่านะครับแสดงความรักแต่ว่าไม่เตือนพี่น้องรู้ไหมครับว่าอาจารย์รับใช้พระเจ้ามา แล้วก็เคยทำงานชาวโลกเมื่อจบใหม่ๆพบอันหนึ่งนะครับคือเจ้านายที่ด่าเยอะๆดีสำหรับอาจารย์คิดวันนี้นะครับเพราะว่ามันทำอะไรผิดพลาดนิดหน่อยมันติเจ้านายติว่าตลอดเลยนะครับมันทำให้เราระวังตัวแล้วก็แก้นิสัยยังคิดถึงวันนี้นะครับว่าถ้าเจ้านายคนนั้นไม่ติไม่ว่านะใจดีรักเราเราคงทำอะไรผิดอีกเยอะเพราะเราไม่รู้ว่ามันผิดแต่ว่าในตอนนั้นนะครับเราทำผิดพลาดเยอะเขาก็ติเขาก็ว่าพ่อแม่ที่คอยติสั่งสอนเนี่ยดีเป็นการเตือนสติเราให้เราระมัดระวังเพื่อนก็เหมือนกันนะครับการตักเตือนเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเรากลัวอย่างเดียวนะครับเพื่อนที่รักเราแต่ไม่ติไม่สอนเรานี่แหละมันจะทำให้เรานะครับหลงลืมตัวแล้วก็พลาดไปได้ในชีวิตเรานะครับมีคนอยู่3แบบเนี่ยขอพระเจ้าช่วยนะครับที่3แบบเนี่ยจะเป็นพระพรกับเราคนแบบที่1เขาผู้สนับสนุนถ้าเราโดนหลอกนะครับผู้สนับสนุนเราเนี่ยหลอกว่าเราดีที่สุดเราเก่งที่สุดผู้สนับสนุนเราชมเรามากที่สุดว่าเรายอดเยี่ยมหารู้ไหมว่าเรากำลังล้าหลังก็ได้แต่ผู้สนับสนุนที่หลอกลวงคนประเภทที่2คือทีมงานที่คอยป้อยอเอาอกเอาใจนะครับดีหมดทั้งที่มันไม่ดีแต่เขาต้องการเอาใจเราอ่ะโอ้โหอันนี้แบบเจ็บปวดมากเลยนะครับวันหนึ่งมามีปัญหาเพราะไอ้คนรอบข้างเนี่ยลูกน้องเนี่ยโกหกชมหวังเอาใจเราแต่ว่าไม่ได้พูดความจริงเนี่ยคนประเภทที่3คือเพื่อนเพื่อนที่คอยแนะนำเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่เราจะต้องมีนะครับแล้วในข้อที่6ก็บอกว่า บาดแผลที่เพื่อนทำก็ยังน่าเชื่อถือแต่จูบของศัตรูก็พร่ำเพรื่อไม่จริงใจในตรงนี้กำลังจะบอกเราว่าเพื่อนของเรานี้นะครับบางครั้งเนี่ยพูดตรงมากเตือนตรงมากมันเป็นบาดแผลที่เจ็บเขากล้าพูดยิ่งคนกล้าเตือนกล้าติเราเนี่ยมันแสดงถึงว่าเขารักเราจริงนะคนเราถ้าไม่ได้รักจริงนะครับก็ปล่อยเขาไปไม่เห็นยุ่งเกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวกับเราคนคนนี้ให้เขารับให้เขาลองผิดลองถูกเขาเองไม่สนใจอ่ะแต่ถ้าเป็นเพื่อนรักจริงเนี่ยเขาจะกล้าเตือนว่าอย่านะแต่สังเกตเรามักจะรำคาญกับคนที่เตือนจริงๆพูดตรงๆเป็นธรรมดานะครับคนเราชอบคนพูดเพราะๆพูดดีๆมันมีคนเตือนเราตรงๆเนี่ยเราไม่ค่อยชอบแต่หารู้ไหมว่าคำเตือนของเขานี่แหละมันจะเป็นบาดแผลด้านจิตใจนะครับที่รู้สึกว่าถูกทิ่มในใจเนี่ยแต่มันทำให้จิตวิญญาณแข็งแกร่งและชีวิตเปลี่ยนแปลงนั้นบาดแผลของเพื่อนที่เตือนอย่างจริงใจเนี่ยยังน่านับถือซะอีกดีกว่าศัตรูนะครับเดี๋ยวก็จูบเดี๋ยวก็จูบเดี๋ยวก็จูบแต่ว่าไม่ได้จริงใจก็คือไม่เคยเตือนเราเลยนะครับชมเราอย่างเดียวเอาอกเอาใจเราอย่างเดียวแล้วจนเราค่อยๆนะครับล่มจมค่อยๆเสียหายค่อยๆคนก็หมดศรัทธาเราไปหรือว่าชีวิตของเรานะครับมันทำผิดพลาดไปตลอดนะครับไอ้คนพวกนี้ก็ยังชมอยู่ต้องระวังเนี่ยพวกทีมงานที่ชมโดยไม่ได้พูดในพื้นฐานความจริงมันทำร้ายเรามากเลยนะครับเขาเรียกว่าเล่นกับคนเป็นคือรู้ว่าเจ้านายหรือหัวหน้าหรือสีบาเนี่ยชอบคำชมชอบคนตามใจมันก็ทำแบบเนี้ยแต่รู้ไหมว่ามันทำร้ายคนทำร้ายคริสตจักรนั้นผู้นำต้องระวังคนเหล่านี้เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตของเรานั้นตกต่ำลงเพราะว่าคำชมที่ไม่จริงใจ ก็จึงได้ข้อคิดทั้งหมด 5 ข้อต่อไปนี้นะครับ ข้อคิดที่ 1สำหรับเรื่องของการตักเตือนแล้วก็บาดแผลของมิตรก็คือการขัดเกลาของมิตรเนี่ยบทเรียนที่ 1 บอกเราว่าการตักเตือนด้วยการเปิดเผยเนี่ยดีกว่าแอบรักลับๆมีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาพูดได้ดีนะครับตอนนั้นเมื่อเกือบ20 กว่าปีแล้วเขาพูดประโยชน์หนึ่งว่าความรักที่ไม่แสดงออกคือฆาตกรรมนะแต่ตอนนี้ก็เหมือนกันการตักเตือนอย่างเปิดเผยนะครับดีกว่าแอบรักนะครับรักจริงก็ต้องกล้าเตือนบทเรียนที่2เราต้องกล้าที่แสดงความรักอย่างเปิดเผยก็คือกล้าเตือนและเหมาะเวลาด้วยนะครับไม่ใช่ปล่อยไปนานเกินไปบทเรียนที่3เราควรจะมีท่าทีต่อมิตรที่ไม่ตามใจเรานะครับฟังให้ดีนะครับเราควรมีท่าทีต่อมิตรที่ไม่ตามใจเรามีท่าทีที่ดีกับเขาเพราะโดยปกติธรรมชาติเราจะดีกับคนที่ดีกับเราตามใจเราใช่ไหมเราต้องดีบทเรียนที่4นะครับศัตรูเนี่ยที่เกลียดชังเราเนี่ยเขาอาจจะแสร้งทำเป็นมิตรและทำดีมากกว่ามิตรปกติซะอีกคือมิตรปกตินะมิตรธรรมดาไม่ค่อยแสดงออกในความรักเท่าไหร่พอเหมาะแต่ศัตรูเนี่ยทำทีมากทีมากอย่าหลงประเด็นนะครับแล้วก็บทเรียนที่5มิตรที่ทำบาดแผลภายในเนี่ยจะรักษาเราแต่ว่าศัตรูที่เอาใจเราภายนอกเนี่ยจะไม่ได้รักษาเราอย่าหวังแค่ศัตรูที่เอาใจบาดแผลที่เพื่อนทำนั้นมันเป็นความกรุณาแต่การจูบของศัตรูนั้นมันเป็นการทำร้ายเพราะจูบของศัตรูนะครับจะจูบบ่อยๆทำบ่อยๆทำดีบ่อยๆนะแต่แอบแฝงด้วยทำร้ายเราแต่มิตรนะครับเมื่อมีจังหวะที่ดีก็ทำตามเหมาะตามสมแต่เราจะไม่ชอบทำไมไม่เหมือนศัตรูคนนั้นหารู้ไม่ว่าศัตรูคนนั้นแหละที่จะทำร้ายเราในที่สุดได้นะครับ